ทุเรียนแบบนี้เปลือกหนา 100% ควีนโอมีทำคลิปไปหลาย ๆ คลิปแล้วนะคะ ทั้งเรื่องของวิธีการเลือกทุเรียนให้ได้เนื้อเยอะเปลือกบาง แล้วก็วิธีการเลือกเนื้อเยอะเม็ดลีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คลิปนี้ค่ะจะมาบอกว่าลูกไหนที่เปลือกหนาแล้วก็เปลือกบางกันค่ะควีนโอเอาทุเรียนที่เปลือกหนาแล้วก็เปลือกบางมาเทียบกันให้เห็นจะจะจังๆเลยนะคะอ่ะลูกแรกของควีนโอนะคะ ก็จะเป็นทุเรียนที่เปลือกหนาแน่นอนค่ะ นี่ชั่งน้ำหนักตอนนี้ประมาณ 5 โล2นะคะ ซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยค่ะ ฐานนมหนาเปลือกใหญ่ ๆ แล้วก็หนามใหญ่ๆเนี่ยค่ะ เวลาปอกออกมาแล้วมันจะเปลือกหนานะคะ ต่อให้พูเขาใหญ่เนื้อเขามีแต่ยังไงเนี่ยเปลือกหนาแน่นอนนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่ทุเรียนที่เปลือกหนาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นทุเรียนจัมโบ้อะค่ะ ลูกใหญ่ ๆนะคะ ต่อไปนะคะ ทุเรียนที่เปลือกบาง ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ฐานนมเล็กแล้วก็หนามหยีๆหนามถี่ๆแล้วก็เขาเรียกว่าพูป่องๆเนี่ยค่ะ ก็คือยังไงก็ปอกออกมาแล้วเปลือกบาง อย่างลูกนี้ค่ะเวลาชั่งน้ำหนักแล้วก็จะอยู่ประมาณ3โลครึ่งอะค่ะ คือลูกที่ไม่เกิน 4 กิโลไม่เป็นจัมโบ้นะคะ เปลือกเขาจะค่อนข้างบาง แล้วถ้าเกิดว่าเป็นต้นทุเรียนที่อายุเยอะๆ ต้นใหญ่ๆเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะได้ลูกที่เปลือกค่อนข้างบางควีนโอเอามาเปรียบเทียบ 2 ลูกให้เห็นชัดเจนกันไปเลยนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่แน่ใจว่าหนามหนากับหนามหยีหนามถี่เป็นยังไงเนี่ยค่ะ เอามาดูชัดเจน ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปเลือกซื้อทุเรียนในตลาดดูนะคะ ควีนโอมั่นใจมากว่าคุณจะได้ทุเรียนที่เปลือกบางเนื้อเยอะค่ะ